สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Tangmo เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมความงามของดอกพวงครามออสเตรเลียกันนะคะ อันนี้เป็นพวงครามนะคะที่เราปลูกไว้ ใน สวนของเรานะคะ ก็จะออกดอก อันนี้เป็นต้นที่เกิดจากเม็ดเพาะนะคะ เพื่อนให้มาค่ะ ถามว่าพวงครามนี่ออกดอกบ่อยไหม โดยเฉพาะที่เราปลูกนะคะ ก็คือออกดอกบ่อยค่ะ ปีหนึ่งก็หลายครั้งอยู่ที่การบำรุงรักษาด้วยนะคะ เพราะว่า ความสวยความงามของเขา อันนี้ถ่ายในร่มนะคะ สีก็จะไม่ใช่ม่วงชัด ก็จะเป็นจริงๆแล้วเป็นสีม่วงนะคะ มีความสวยงามมาก ช่อของเขาก็สวยจริงๆค่ะ ในหนึ่งช่อนะคะ ก็จะออกเยอะมากมายนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็บานหลายวันแล้วนะคะ การออกดอกครั้งแรกพวงครามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะดอกสีม่วงๆอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็พอม่วงหลุดนะคะ ดอกตรงเนี้ยสีม่วงเนี่ยเขาก็จะหลุดออก แล้วก็จะเหลือสีขาวๆแบบนี้ อันนี้นะถ้าดอกของเขาแก่นะคะ เขาก็จะมีเม็ดสามารถนำไปเพาะได้ค่ะ การเพาะต้นจากเม็ดนี่ก็คือ ปกติแล้วก็ใช้เวลาประมาณ2ปีนะคะ กว่าจะออกดอก แต่จริงๆก็เป็นการขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า สามารถออกดอกได้จริง อันนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆ ออกดอกบ่อย วิธีการดูแลรักษาของ Tangmo นะคะ ก็คือ การที่เราใส่ปุ๋ยขี้งัวนั่นเองค่ะ เราใช้ขี้งัวนะคะ ในการบำรุงดูแลรักษา เพราะว่าปุ๋ยขี้งัวนี่ทำให้ดอกของเขาใหญ่ แล้วก็มีขนาดดกนะคะ ไม่ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเราปลูกกับดินค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอะไรที่มีความสวยงามมากๆ เป็นไม้เถาที่สามารถ ให้ร่มเงาเราได้ แล้วก็มีความสวยด้วย อันนี้ Tangmo ก็จะปลูกทำคานไว้นะคะ เพื่อจะให้ไต่ไปที่ร้าวแบบนู้นนะคะ วิธีการพันเราก็คือพันกิ่งไปเรื่อยๆรอบๆนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเราก็ จะดัดกิ่งเอาเชือกนะคะ ผูก แค่นั้นนะคะ เราก็จะได้ซุ้มสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ ก็เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงาม แล้วก็เลี้ยงง่ายทนโรค ดูแลรักษาไม่ยากค่ะ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ พวงครามออสเตรเลีย ไม้สวย ไม้ประดับ